สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยนะคะ มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนแนวทางเลขลาววันนี้ค่ะ ลาววันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะเซียนส่องก็ได้ลงไปแล้ว 3 สำนักเด็ดนะคะ เป็น 1 คลิปรวม 3 สำนักนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะได้ลงไปกับมีของพอสุระเนาะผู้เฒ่านำโชคนะคะเซียนสองห้องเซียนสิรินธรนะคะ มัดรวมในคลิปเดียว 3 สำนักลงไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ บาทที่นี่คลิปนี้รวม 4 สำนักที่บาทนี้คุณพ่อคุณแม่ มีของไผแน่นะเบาะมื้อนี้นะเบาะวันนี้ในคลิปนี้ 4 สำนักนะคะ ก็จะมีลาวปริศนาค่ะเซียนโคราชค่ะเซียนออบแมนปู618ค่ะ แล้วก็อาหลงนะคะเว้าไปเอามาเลยสิลืม วิ่นโตเลขแล้วทั้งไทยทั้งลาวมือนี่เซียนส่องก็ได้โอ้ยทั้งตื่นเต้นเดียวนี่ถ่ายคลิปอยู่ประมาณบ่าย 2 ครึ่งนะคะ กะว่าจะถ่ายคลิปนี้ลงให้คุณพ่อคุณแม่เสร็จนะคะ แล้วก็สิไปไลฟ์สดลุ้นเลขอีกถึงนี่บ่าย 3 ครึ่งหั่นนะเฮามีนัดกันจะดิบุญนำโชคบอกว่างวดนี้เอ้ยฉันว่าเฮงแท้ๆแตก3โตแท้ๆว่าสั่นเพิ่นสิมาลุ้นเลขตัวคุณพ่อคุณแม่ ก็เลยต้องฝ่าวเฮ็ดแนวทางเลขลาวลงไว้ให้หา FC นะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่เรียบร้อยกับรัฐบาลไทยแล้วหั้นนะเพิ่นก็สิมาหาแนวทางลาวต่อนะคะเจนซองก็จะลงไว้ถ่าเลยเนาะคลิปนี้รวม 4 สำนักนะคะ FC ล่อของผู้ใดอยู่เนาะล่อกันบ่เนาะสำหรับลาวปริศนานี่ งวดเมื่อกี้ขอโทษขออภัยหลายๆ เลขมันออกผิดดิคุณพ่อคุณแม่ที่จริงอะหนูฟันถือแล้วนะคะ ว่ามันสิออก41คักๆแน่ล่ะออก47บัดเนี่ยโอ้ย1ผัดไปจับใส่2ผัดว่าคุณพ่อคุณแม่บานี้4ผัดมาจับใส่7น่าจะออกที่1427ก็ว่าได้ก็จิได้อยู่ดีเนาะอันนี้มาออก47วันนี้เอาลาวปริศนาก็เลยเขาตะเลขวิ่งไปนะคะบ่เป็นหยัง มือนี้ดีกว่า มาลุ้นมือนี้เส้นซองว่ามือนี้คิดว่าบ่พลาดคิดว่าบ่น่าพลาดนะคะ แต่ว่าขอเว้าอีหยังอีกจักหน่อยเนี่ยเพิ่นเซียนโคราชแหมคุณบอกคุณแม่มื้อนั่นน่ะเซียนส่องบ่ได้นำเสนอแนวทางของเพิ่นมันบ่เนื่องด้วยว่าก็ได้แจ้ง FC ไปแล้วเทิงนำเสนอซาแน่แล้ววันนี้หนูทักไปเพิ่นก็บ่ทันได้ตอบมานะคะหนูก็เลยนึกว่าเพิ่นบ่ปล่อย บาดที่ไหนได้หนูลงคลิปเสร็จแล้วนะเพิ่นส่งแนวทางมาแล้วล่ะ ในระหว่างที่หนูลงคลิปหั่นล่ะ มันก็บ่ทันท่วงทีแล้วบัดนี้ โอ้ย เลขเพิ่นน่ะฟันบนเป็นบน ฟันล่างเป็นล่าง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยคุณพ่อคุณแม่ สำหรับเซียนโคราชงวดที่ผ่านมาหั่นนะ โอ้ย เสียดายเด้สันดอก เอ้า มื้อนี้เซียนโคราชว่าเอาไหมนะคะ ส่งมาให้แล้วล่ะ ขอเปิดสำนักแรกเลยแล้วกัน เปิดกันที่แนวทางของเซียนโคราชเลยแล้วกันเนาะ เจ็บใจงวดที่ผ่านมา คิดว่ามื้อนี้เซียนส่องก็รู้สึกว่าตัวเลขเพิ่นก็จังสิมาอีกอยู่คุณพ่อคุณแม่ สำหรับลาวมื้อนี้เนาะ จังใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไป ฟังเซียนส่องมาตั้งโดนแล้วนะคะ อย่าลืมเด้อจ้า ฝากแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไว้ด้วย สิได้บ่พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆที่ทางช่องนำมาฝากนะคะ <laughs> เอา โอเค โอเค เบิ่งตัวเลขดีกว่า อย่าลีลาหลายว่าซั่น เอา สำหรับแนวทางนะคะ เอามุมใดดี เอามุมนี้ละ มุมเก่านี่ละ แนวทางเลขลาวมื้อนี้ของเซียนโคราช ให้โตเด่นโตรูดเนี่ยมาสามโตก็จริงอยู่นะคะ ให้มาก็มีเลข 9 เลข 1 เลข 3 แต่ว่าเพิ่นวงกลมไปที่เลข 9 เน้นหนักกว่าหมู่นะคะ ฟันเม็ดเดียวนี่เลือกไปที่เลข 9 ว่าเถาะ บาดที่นี่ก็มีบอใบไม้น้อยๆนะคะ อยู่ข้างๆ ตัวเด่นตัววิ่งนี่สิแม่นเน้นบนหือใดบุ เซียนส่องรู้สึกว่าคิดว่าเพิ่นเขียนบอใบไม้มาซื่อนะคะ บาดนี้มื้อนี้นะคะ จับคู่เซียนโคราชจับมาให้นะคะ คืองวดเมื่อกี้นี่ละ เป็นสูตรใหม่หืออิหยังจังใดหือเพิ่นสิฟันว่าเพิ่นมั่นใจว่าอันนี้สิเป็นบน อันนี้สิเป็นล่างบ่จักนะคะ เพิ่นจับมาแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ อันแรกนี่คือบอกันลอนี่ คิดว่าน่าสิเป็นบนกันล่าง บอกันลอนะคะ บนกันล่างเนาะ มี 93 94 95 92 83 63 และก็ 85 ค่ะ บอกันลอนี่ เซียนโคราชวงกลมไปที่เลข 93 กับ 83 เด้อ คุณพ่อคุณแม่เน้นหนักนะคะ บาดที่นี่ถัดลงมานะคะ ลอกันบอว่าซั่น เซียนส่องคิดว่าน่าจะเป็นล่างกันบนนะคะ จับมาหกหาง มี 69 61 62 70 71 72 ค่ะ ลอกันบอนี่ <laughs> เซียนโคราชนะคะ วงกลมไปที่เลข 69 61 70 แล้วก็ 71 เนาะ โตเน้นหนักนะคะ เอาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ให้เลขมาจังซี่เนาะ ถ้าเกิดว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างก็ถือว่าโอเคอยู่ บ่หลายหางนะคะ บ่ต้องบนบวกล่างหรืออิหยังจังใดนะคะ เซียนส่องก็รู้สึกว่ามันคุ้มน่าลงทุนอยู่นะคะ สำหรับแนวทางของเซียนโคราชเนาะ มาที่นี่ฝากเลข 3 โตมาสามหางค่ะ คุณพ่อคุณแม่ 913 793 793 693 ค่ะ ฝากเลข 4 ตัว 2 หาง 1793 แล้วก็ 6793 ค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็คือหลักร้อยเนาะ หามี FC อยากจับเองนะคะ หลักร้อยมื้อนี้เซียนโคราชเฮ็ดได้ก็มีเลข 1 เลข 7 เลข 9 เลข 6 ค่ะ แต่ว่าส่วนโตเซียนโคราชเพิ่นวงกลมไปที่เลข 7 กับเลข 9 นะคะ ในส่วนหลักร้อยลาววันนี้นะคะ FC ชอบไหม ชอบคู่ไหนลองเลือกดูนะคะ แคปหน้าจอนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกนะคะ โอ้ คลิปนี้สี่สำนักเนาะ อันนี้เพิ่งผ่านไปสำนักแรกนะคะ โอเคนะคะ ต่อสำนักที่ 2 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของอาหลงเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำนักที่ 2 ของคลิปนี้เซียนส่องขอต่อกันที่แนวทางของอาหลงค่ะ ลาววันนี้นะคะ อาหลงให้เด่นวิ่งไปที่ 4 เม็ดเดียวค่ะ จับคู่มาก็มี 23 24 25 26 34 35 36 45 46 แล้วก็ 56 ค่ะ นี่ก็คือจัดมาให้เต็มสูตรเลยเนาะ FC ก็ลองเลือกดูว่าตัวไหนเป็นตะคือนะคะ มักคู่ใดหรืออาหลงเพิ่นเน้น 4 มานี่ วิ่ง 4 นี่ คุณพ่อคุณแม่ก็เลือกเอาแต่เลขติด 4 ก็ได้คือกัน ก็มีอยู่แค่ 4 หางละในนี่เนาะ ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคแล้วเนาะ เอาบาดที่นี่ต่อสำนักที่ 3 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของลาวปริศนานะคะ มื้อนี้คิดว่าบ่น่าพลาดนะคะ ลาวปริศนาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ นี่ เด่นวิ่งนะคะ ก็คือเฮ็ดมื้อนี้นะคะ เล่นเลขติด 1 ก็ว่าง่ายๆ เนาะ ไผมักเมื่อยมักแล่นกะวิ่ง 1 นะคะ จับคู่สี่หาง เซียนส่อง เอาบ่แม่นเซียนส่องนะคะ ลาวปริศนาเพิ่นคิดว่าสิมากับ 10 11 14 แล้วก็ 17 นี่ละ คิดว่าสิบ่หนีนี่นะคะ ถ้าเกิดว่า 1 มานะคะ เอา FC ลองเบิ่งเนาะ สิไปรูดไปเมื่อยไปแล่นก็ได้ เพราะว่าเลขวิ่งนี่มันแทบบ่พลาดเลยนะคะ แต่ว่าจับคู่คือว่าหั่นล่ะ หนูก็จับมาให้สี่หาง หนึ่งหางเทื่อมันก็เข้า หางเทื่อมันก็บ่เข้าเนาะ กับไผสิไปฮู้เนาะว่าเลขมันสิออกตัวใด เราไผสิไปเก่งปานนั้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แคปหน้าจอนะคะ โอเคเนาะ สี่หางหนึ่งดอก 10 11 14 17 ว่ามันคัดมาเต็มสูบแล้วนะ มื้อนี้บ่บนกับล่างละ เอาปิดท้ายค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ปิดท้ายกันที่แนวทางที่ 4 ของคลิปนี้เนาะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางของปู่ 618 ซุ่มเงียบนะคะ ในส่วนลาวเด้อจ้าลาวมื้อนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ โตเด่นโตวิ่งโตรูดนี่ฟันเม็ดเดียวไปที่เลขเก้า พร้อมมีคำเว้าฝากมาบอก FC ว่า เน้นวิ่งลูดแล้วจะรอดนะคะ มื้อนี้ปู่ค่อนข้างมั่นใจว่าเลขลาวต้องมีเก้านะคะ ให้เลข 3 โตมา 3 หางค่ะ 902 942 259 ส่วนเลขจับคู่เนาะ ปู่จับมาให้นะคะ 5 หางแค้นๆ มี 90 92 94 96 แล้วก็ 91 ค่ะ มักนำปู่กะจัด ขัดกะผ่านคือว่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่ แนวทางก็คือแนวทางนะคะ กะบ่มีไผรู้คือว่าเนาะว่าเลขมันสิมาตัวใดแท้ออกตัวใดแท้นะคะ ใครจะไปหยั่งรู้ขนาดนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ก่อนอื่นแคปหน้าจอก่อนนะคะ ปวดแขนอีหลีแล้วนะคะ <laughs> เสียวลงแล้ว <laughs> อ้าว โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ชัดเจนนะคะ ครบ 4 สำนักแล้ว สรุปว่าคลิปก่อนหน้านี้ 3 สำนัก คลิปนี้ 4 สำนัก เป็น 7 สำนักนะคะ อ้อ และก็ฝากถึง FC ที่รอเนาะ แนวทางเลขลาวของปู่ป่าช้านะคะ หลวงปู่ป่าช้า เซียนส่องทักไปถามแล้ว ปู่บอกว่า 17 นาฬิกาว่าซั่น เฮ้อ ปู่ปล่อย 17 ก็บ่จัก บ่แม่นนะคะ ปู่บอกว่ารอ 17 นาฬิกานะคะ ถึงจะได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ถ้าเกิดว่าปู่ปล่อยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจังใดเซียนส่องจะสิว่าง เอาเฮ็ดคลิปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเซียนส่องเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่งลงให้ FC เบิ่งแล้วกันนะคะ เพราะว่าคือว่าหั่นละ ทักไปถามแล้วปู่บอกว่ามันต้องเป็นเวลานั้นมันถึงจะได้นะคะ เวลานี้กะเฮากะพิจารณานะคะ สำนักอื่นๆไปก่อนละกันนะคะ แล้วกะ 5 โมงแลงกะค่อยถาเบิ่งว่าปู่จะปล่อยตัวใดออกมานะคะ เดี๋ยวทางใดจะเซียนส่องเฮ็ดคลิปลงให้เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ เอาสำหรับในส่วนลาวมื้อนี้นะคะ เพื่อนะคะ เพื่ออาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปอีก หาปู่บ่ได้บอกหื้ออิหยัง หาลางเทื่อ คือมันไม่ได้ทุกงวดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ บางทีก็ฝนอาจสิตกหยังสิ ปู่ก็ไปนั่งเอาบ่ได้ หรือไปนั่งแล้วมันบ่ได้เลขหยังสินะ มันก็หลายๆอย่าง หลายๆเหตุการณ์ก็ต้องรอลุ้นเอานะคะ สำหรับลาวมื้อนี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นลาวเป็นไทยนะ อวยพรร่วมกันเลยแล้วกันนะคะ ขอให้ FC นะคะ แฟนช่องบุญนำโชคทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ เฮงเฮงรวยรวย รับทรัพย์ บ่ว่าสิเป็นลาวเป็นไทยเป็นน้อยเป็นหยังก็ได้ ที่คุณพ่อคุณแม่เลือกลงทุนไว้หั่นนะ ขอให้ทุกท่านสมดังปรารถนาทุกทุกคนนะคะ และก็ที่สำคัญให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ บ่าย 3 ครึ่งนี่เฮามีนัดนะคะ มาเฮลั่นรวยยกช่องพร้อมกันกับบุญนำโชคนะคะ เซียนส่องกะสินั่งอยู่ข้างๆคือเก่าหั่นละ คุณพ่อคุณแม่เนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจังใดเฮาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ